สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อย เลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
อาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับอาจารย์ชวนเที่ยวไหว้พระขอพร เสริมดวงเติมบุญ3 วัน 2 คืน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 11 12 และ 13 ธันวาคม 2563 ค่ะ
รอบนี้อาจารย์ชวนไปเสริมดวง เติมบุญนะครับรอบที่แล้วเป็นการแก้ดวงรอบนี้เสริมดวงเติมบุญสำคัญมากสวยงามที่สำคัญเราไปไหว้พระขอพรที่ไหนบ้าง พระมหามุนี
ค่ะ
กับอีก5พระมหาธาตุ โอ้โหสำคัญทั้งนั้นเลย
เด็ดเด็ด
เด็ดเด็ด พระมหามุนีรู้จักกันไหมลมหายใจแห่งพุทธะเราไม่ต้องไปถึงพม่าอันนี้เมืองไทยเรามีและศักดิ์สิทธิ์ด้วย20 กว่าปีแล้วนะครับอาจารย์พาไปไหว้ไปรอบนี้เราไปกันไปขอพรเดี๋ยวเราไปถึงวัดเมื่อไหร่ตุ๊กก็จะเปิดวิหารให้เราเข้าไปเป็นกรณีพิเศษนะครับ
ค่ะ
วิหารไหว้พระมหามุนีองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับใครจะไปขอพรอะไรไปเลยนะครับเราไปกันนะครับองค์แบบเดียวกับพม่าเลยใหญ่สวยนะครับที่สำคัญนะอาจารย์จะชวนสร้างพระประจำตระกูลนะครับคือไว้ในวิหารนี่แหละวิหารของพระมหามุนีเนี่ยเขาจะมีช่องเล็กๆขึ้นตามรูปนะครับทีมงานขึ้นนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
จะไหว้จะใส่พระในแต่ละช่องเล็กๆเนี่ยนะครับเป็นพระขนาด5นิ้วนะครับใส่ ใครจะบูชาเพื่อบรรจุไว้ที่นี่นะครับเป็นพระประจำตระกูลก็คือใส่นามสกุลเราเอาไว้นั่นเองนะครับเป็นตระกูลเราไว้ในวิหารนะครับองค์ละ999 บาทนะครับต่อ1องค์ลงได้1นามสกุลนะครับก็ถ้าใครอยากจะฝากก็เชิญชวนนะครับแล้วที่สำคัญเราไปต่อกันที่พระมหาธาตุอีก5ที่ที่รอบที่แล้วที่อาจารย์บอกศักดิ์สิทธิ์ยังไงจำได้ไหมอาจารย์เคยเล่าในเทปก่อนๆรอบนี้พลาดไม่ได้ เราไปรีแลกซ์เราไปผ่อนคลายพากันไปทั้งครอบครัวได้นะครับอาจารย์รับเพียง20ที่นั่งเท่านั้นนะครับตอนนี้น่าไปสุดๆนะครับ
ทริปนี้ก็จองตั้งแต่ตุลานี่ก็เต็มพอดีเลย
ใช่เราจองล่วงหน้ากันไว้นะได้ล็อกแค่20ที่เท่านั้นเองก็เต็มเลยครับ
ค่ะ
ยังเพิ่มไม่ได้แน่นอนนะครับใครไม่ไปเสียใจแย่ครับเดี๋ยวขอสรุปเลขนิดนึงนะครับรอบที่ผ่านมานะครับ24พลังจักรวาลของอาจารย์ก้อยนะครับให้เด่น2รอง 9เข้า9นะ
ค่ะ 994 ค่ะ
ครับ วันเสาร์ให้2 4 9ก็ 49นี่เอง4994นะครับธูปเทวะ
ค่ะ
ใครไม่ดูถือว่าพลาดของอาจารย์ก้อยนะฮะวันจันทร์เข้าวันจันทร์นะครับวันจันทร์อาจารย์ก้อยให้84 18 69 84เป๊ะเป๊ะส่วนหออาจารย์พงศกรใบไม้พลังจิตให้เด่น3หลุดนะครับส่วนเลขจักรราศีที่อยู่ในเทปใบไม้พลังจิตนะครับอาจารย์บอกคุณต้องดูเพราะอาจารย์จะเอาผังเนี่ยปะไว้ให้แบบชัดๆเลยนะครับรอบที่แล้วอาจารย์ให้เด่น 3816 เข้า 8 นะครับ เลขโสรสพารวยผังนี้ใครอยากได้ต้อง add ไลน์มานะครับเข้า QR code ได้เลยหรือที่ ID Line @pp2456 เท่านั้นไม่ได้อยู่ในเทปใดๆทั้งสิ้นนะครับรอบที่แล้วอาจารย์ให้7801เข้า8นะครับเลขปลดหนี้รอบที่แล้วอาจารย์ให้752หลุดนะครับ ที่สำคัญเทปอีกเทปหนึ่งก็คือไหว้เทพอะไรแล้วปังเทปนี้ใครไม่ดูพลาด เพราะอะไรหลายๆคนมีประสบการณ์จริงๆนะครับอาจารย์ขอพูดขาประจำแล้วกันเพราะส่งกันมาเยอะขาประจำถูกขาประจำถูกจนเป็นประจำไหว้ก็บอกว่าเทปนี้ดีมากเขาก็บอกอาจารย์อย่าทิ้งนะบางครั้งอาจารย์ลืมอัดนะครับเขาบอกเสียดายนะครับอย่างรอบที่แล้วอาจารย์ให้ไหว้
ขาประจำ มีขาประจำด้วย อ๋อถูกประจำ อืม
เทพที่เป็นผู้หญิงจำได้ไหมนะครับอะไรก็ได้สักหนึ่งองค์แล้วเขาไปไหว้
ค่ะ
คุณชายโชค ชื่อชายโชคแต่เป็นผู้หญิงนะครับเขาใช้ชื่อชายโชคนะครับ ก็ไหว้แม่รัศมีเอาส้มไปไหว้นะครับสรุปส้มเหมือนมีคล้ายๆตัวเลขเอาให้ลูกชายดูลูกชายบอกแม่เนี่ย49เอาซี่เอาซี่เป็นไงซื้อ49ถูกครับซื้อเลขเดียวเลยเขาบอกรอบนี้
ไม่น่าเชื่อนะคนที่จะมีโชคเนี่ยมันคือแบบมันทำอะไรแบบเรียบๆง่ายๆไม่ต้องเยอะ
เขาสวดตามที่อาจารย์บอกไงแล้วก็สวดคาถาสร้อยปีเสียด้วย
ค่ะ อ๋อ
ก็ สร้อยปีเสียคาถานี่ก็ดูดลาภเรียกลาภอยู่แล้ว
แต่จำได้ว่าท่านเนี้ยเนี่ยถูกเพราะว่าไปดูว่าเทพรอบนี้จะไหว้อะไรแล้วปัง
ถูกบ่อย ไหว้เทพ ใช่
ตลอดเลยเนาะ
มีหลายคนนะแต่หลายคนก็หลายคนไหว้ก็ใกล้ๆอาจารย์บอกอย่าไหว้ใกล้มากเว้นก่อน
อ่า ท่านเตรียมตัวไม่ทัน
ท่านเตรียมตัวไม่ทันท่านจะโดนจิตโดนใจโดนไม่ทันต้องไหว้สัก 2-3 วัน ก่อน
ทำก่อนก็ได้ค่ะ
3-4 วันอะไรอย่างนี้นะครับ
ดูเทปเสร็จแล้วทำก็ได้ก่อนเดี๋ยวพอใกล้ๆก็ไปทำอีกทีเหมือนเตือนน่ะ
ใช่
ประมาณนี้
ครับเลขปลดหนี้รอบนี้ เลขอะไรสวยงามมาดูกันครับอาจารย์คำนวณดวงดาวบนท้องฟ้าแล้วบวกกับดวงเมืองมันถึงกลายเป็นเลขปลดหนี้ดวงเมืองนะครับสองอันนี้มารวมกันเสร็จอาจารย์เห็นรังสีตัวไหนสวยที่ส่องกระแสกระทบกับดวงเมืองอาจารย์ก็ไปดึงออกมา ได้แก่
6 5 3ค่ะ
จากเลข10ตัว คัดแล้วเหลือ3ตัวนะครับอาจารย์ก็มาจับคู่ให้
ค่ะจับคู่แถวแรกนะคะแถว6นะคะได้แก่60 62 64 67 68และ69ค่ะแถว5นะคะ50 52 53 57 58และ59ค่ะแถว3นะคะ31 32 36 37 38และ39ค่ะ
เราก็เลือกเอาสักหนึ่งตัวนะครับ วิธีการเล่นคุณเลือกสักหนึ่งตัวจาก3ตัวใช่ไหมครับอาจารย์เลือกมา3ตัวให้แล้วจาก10ตัวคุณก็เลือกเอานะครับตั้งแถวหนึ่งเสร็จแล้วแถวนี้ตัวในเลขไม่สวยคุณก็ตัดออกแต่คุณสังเกตนะเลขอาจารย์จะไม่มีเบิ้ลมีหามนะคุณก็ต้องไประวังกันเองทุกเทปของอาจารย์ทุกผังไม่มีเลขเบิ้ลเลขหามวิธีการเล่นทุกผังเนี่ยคุณไม่ต้องไปดูหมดหรอกนะครับดูไม่กี่ผังก็พอตามไปเรื่อยๆนะครับมันถูกมากกว่าผิดแน่นอนนะครับถ้าคุณดูหลายผังเสร็จมึนนะครับอย่างคุณกนกวันที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ
ก็แรกๆก็ดูสักหลายผังมึนนะครับเขาบอกเมื่อก่อนก็ไม่เคยถูกของใครเลยหลายปีแล้วก็มาดูอาจารย์โอ้โหอาจารย์ผังหลายผังอยากได้หลายผังอาจารย์มีกี่ผังอยากได้ดูหมดเลยเล่นไม่ถูกอาจารย์ก็บอกเลือกดูสักผังหนึ่งนะครับตามไปเลยถ้าเดี๋ยวมันไม่ถูกเดี๋ยวมันก็ต้องถูกครับแล้วมันถูกมากกว่าผิดสุดท้ายช่วงนี้เป็นไง
ก็ถูก
ถูกแบบถูกได้ถูกดี
บ่อย ถูกได้ถูกดีทีนี้พอถูกแล้วอยากจะถูกเยอะขึ้น
ถูกได้ถูกดี นะครับถูกได้ถูกดีบวกกับการทำบุญแล้วอะไรตามที่เราว่านะครับแล้วก็สวดมนต์
ใช่ ต้องบอก คุณพี่กนกวันนี่นะเขาเรียกว่าบอกบุญปุ๊บทำปั๊บโชคลาภมาละโอ้โห
มาเร็ว
แบบเนี้ยโชคลาภมาเร็ว
วิธี ใช่อยากทำแต่รีรอไว้มันก็โชคลาภจะเข้าก็รอเหมือนกันช้าอาจารย์ถึงบอกทำอะไรทำให้จบทำให้เร็วอย่าไปค้างเนิ่นนานเนี่ยเราไม่รู้เลยอาจารย์บอกเลยนะครับมันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญ
ค่ะ แต่ลูกค้าคนนี้นะบอกบุญอะไรมาก็แล้วแต่นะทำทุกอย่างเลยนะเราก็
แต่แต่ละบุญของเราเป็นบุญใหญ่ด้วย
ค่ะ
ถ้าคุณไปสร้างเองได้ไหมได้แต่ถ้ามาสร้างกับอาจารย์มันเป็นมหาอานิสงส์
ค่ะ
แล้วพิธีที่สำคัญวิญญาณเทวดาก็มาอนุโมทนากันเต็มไปหมดมันได้กันหมด นะครับเพราะฉะนั้นเราได้สำเร็จโดยเจตนาที่บริสุทธิ์เจตนาของคุณก็บริสุทธิ์เจตนาของอาจารย์ก็บริสุทธิ์นะฮะพระผู้ทำพิธีก็บริสุทธิ์มันครบถ้วนกระบวนความเพราะฉะนั้นวิญญาณจะแฮปปี้มากนะครับ จนเนี่ยเมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนนี้ เนี่ยจนเมื่อคืนนี้อาจารย์ฝันน่ะ มีน่าจะเป็นเทวดาผู้หญิงแหละใส่ชุดกี่เผามาหาอาจารย์เลยสีชมพูหน้าขาวใสสว่างโล่งในความรู้สึกเหมือนสว่างอะนะครับ น่าจะเป็นเทพแหละท่านบอกว่าลอยนิดนึงใกล้แล้ว น่าจะมีอะไรดีๆขึ้นนะครับนะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคกันค่ะ สวัสดีค่ะ